โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับ Tamone Gamer กันอีกครั้งเนี่ย กับโต้หลัวต้าลู่สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับก็สวัสดีเราวิญญาจารย์ทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับด่านฝึกยอดยุทธเนี่ยหม่าหงจวิ้นเนี่ยหรือว่า เจ้าอ้วนไฟนะครับ ก็ เป็นด่านสุดท้ายของ คนที่เดินทางมาถึงเลเวล 60 นะครับ ก็ด่านนี้เนี่ย ไม่ค่อยจะยากสักเท่าไหร่นะถ้า 1 เราชิง turn ได้ก่อน 2 เรามีตัวล้าง buff ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ มี นี่นะ ไททันหรือปู่ไทฐานนะครับ แล้วก็ ปู่เยลลี่เนี่ยเจ้าแมมมอสนะครับแล้วก็มู่ไปนะครับที่จะทำให้เราติดสถานะเยาะเย้ยนะครับ มานาศูนย์หลงหลงนี่ก็เร่งเกตเร่ง turn นะครับแล้วก็อ้วนไฟนะครับ ประเด็นสำคัญนะครับ เราควรที่จะนะครับ เร่ง จัดการ buff เขาก่อนนะครับแล้วก็ชิง turn มาเป็นของเรานะครับเราไปดูทีม ที่เราจะใช้ลงกันเลย นะครับ โอเคครับผมเรามาดูทีมกันเลยนะครับก็จะเป็นเซตทีมเซตเดิมนะครับก็ ทีม combo นะครับจูชิงนะครับแต่ว่าต้องย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเลเวล60 กว่านะครับแล้วก็ปลดวงแหวน วงที่ 6 แล้วนะครับ วงที่ 5 นะครับต้องขอไปด้วยนะ ก็จูชิงเลยนะครับเริ่มที่จูชิงทำ combo เช่นเดิมนะด้วงนก ด้วงนกนะครับสำคัญที่นกนะครับย้ำที่นกนะครับเพราะว่าจะทำให้ combo ได้นะครับ แล้วก็ผมใช้เป็นแมงปบแมงปอง แมงป่องหยกคมกล้านะครับแมงป่องหยกพิโรธนะครับ ถ้าใครไม่มียังไม่ปลดนะครับก็ใช้แมงป่องพิโรธก็ได้หรือจะคมกล้าก็ได้นะฮะ ต่อมานะครับถังซานนะพระเอก ของ ทีม เข็มมรสุมบุปผาตัวหลักนะครับเข็มมรสุมบุปผา 2นะครับกรงเล็บเทพเหินเวหานะครับ ความสำคัญของกรงเล็บเทพเหินเวหาก็คือนะครับเมื่อลูกทีม ใช้อาวุธลับนะครับ ถังซานมีโอกาสที่จะยิงกรงเล็บเทพเหินเวหาฟรีนะครับ1 turn นะครับ1ครั้งนะครับ ต่อมาหลงหลง นะครับก็จะใช้เป็นวงแหวน ดอกไม้ เร่ง turn นะครับแล้วก็ดอกไม้ โล่ แล้วก็โล่นะครับเพื่อโยน turn ให้กับจูชิงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับวงแหวนที่ 4 ที่ 5นะครับใช้เป็นวงแหวนเต่าดำบุกค่ายนะครับ มาดูนะครับอันนี้ก็เป็น ตัวเอกอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราชิง turn ได้นะครับ หัวอู่นะครับ แมงมุมแมงมุมแมงมุมงูนะครับวงแหวนแรกนะครับ ล้าง buff นะครับล้าง buff ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เร่ง turn มาเป็นฝ่ายเรานะ สำคัญมากเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นวงแหวนที่4นะที่จะเพิ่ม damage ให้กับจูชิงทำให้จูชิงทำ damage ได้แรงขึ้นนะ แล้วก็ แมงมุมเทพวาจาเป็นวงแหวนที่5นะครับ มาดูเซียงเซียงนะครับก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็จัดทีมมาเพื่อโยน turn นะครับ ใช้เป็นโล่ โล่ดอกไม้โล่โล่นะครับวงแหวนโล่นะครับ ใช้ชิง turn นะครับใช้โยน turn โยน turn เดี่ยวนะครับ แล้วก็ดอกไม้นะครับ ก็ทำให้เราได้ turn ไวขึ้นนะครับ ได้ turn มีโอกาสชิง turn ได้สูงขึ้นนะเพิ่ม speed นั่นเองนะครับ เพิ่ม speed ทีมนะครับ ส่วนวงแหวนสุดท้ายสองวงสุดท้ายนะครับวงแหวน skill ธรรมดาวงแหวนที่3เนี่ยใช้เตะล่น turn นะครับถ้ามีโอกาสได้ใช้นะครับก็ ถ้าติดก็ล่น turn ได้นะครับแล้วก็เต่าดำบุกค่ายอีกเช่นกันนะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเนี่ยขาดไม่ได้นะครับสำหรับทีมเร็วเลยนะครับใช้คำว่าทีมเร็ว เอาซึขานะครับใช้ดอกไม้ดอกไม้โล่ดอกไม้นะครับแมงป่อง ไส้กรอกนะครับไส้กรอกขอนพิษเป็นวงแหวนที่4นะครับน่าจะไม่ได้ใช้นะครับจะใช้แค่วงแหวน ดอกไม้นะครับเพื่อเร่ง turn เร่งเกตไม่ใช่เร่ง turn นะครับเร่งเกตนะครับเร่งเกตต้องขออภัยด้วยเร่งเกตฟื้นฟูเลือดนะครับ วงแหวนที่ใช้นะครับก็กวางนินอย่างรู้นะครับ ข้อที่ควรระวังอย่างที่บอกนะฮะ เราต้องชิง turn มาเป็นของเราให้ได้นะครับ โดยใช้
我一定会打败你。
หัวอู้นะครับ skill ที่1นะครับ ล้าง buff ฝั่งตรงข้ามและเราจะได้ turn นะครับ เมื่อเราได้ turn ปุ๊บ นะครับก็ใช้สายซับของเรานะครับหลงหลง เซียงเซียงนะครับ ในการ เร่ง turn ไปให้กับจูชิงที่จะใช้รอใช้ combo นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ ก็บอกไปก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นการพากย์ทับนะครับ พากย์ทับเสียงตอนเล่นนะครับ เริ่มต้นนะครับ ล้าง buff นะครับ อย่างที่บอกนะครับ และเราจะได้ turn โยน turn นะครับ ให้จูชิง จูชิงใช้ skill นะครับ แล้วก็เซียงเซียงอีกรอบนะครับ โยน turn แล้วก็ทำ combo ยิงไปที่มู่ไปนะฮะ
当以雷霆还之。
เมื่อล้าง buff ชิง turn ได้อะไรก็ง่ายเนี่ย ก็หวังว่าทุกคนจะผ่านกันเนี่ย ใช้ damage พอสมควรนะครับ กว่าจะผ่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม